They call me a god. They call me a god.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม nine JURIX นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกอ่ารหัสนี้นะครับผมเป็นรหัส สาม ตัวละครในตำนานนั่นเอง เราไปดูกันเลยครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะ ก็นี่นะครับตัวที่ผมอ่าสุ่มได้นะฮะก็ จะเป็นพวกโรเจอร์เลลี่อะไรแบบพวกนี้นะฮะ ก็เป็นเซตของเขาเลยนะครับผม ถ้าใครได้ไปเนี่ยแบบโอ้โหอย่างคุ้มอ่ะ คุ้มจริงๆนะฮะไอดีนี้แบบ สุดๆอ่ะ คือแต่ละตัวนี่แบบ โอ้อย่างเท่ทุกคน ดูดิ หนวดขาวลิลลี่อย่างเงี้ยโอ้โห โรเจอร์ โอ้โหคุ้มจัดอ่ะ ก็คือผมมาแจกนะฮะไอดีเนี้ยแจกเลยนะครับผม อันนี้คือ ไอ ดี กับรหัสผ่านนะครับใครไวใครได้นะสำหรับคนที่พลาด ไอ ดี นี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามสุ่มตัวแล้วเอามาแจกเรื่อยๆเลยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดตัวละครเจ๋งๆเท่ๆแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะมาแจกท่านผู้ชมเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
広い海を今日も進む。信じた想いが旗を掲げてまだ知らない世界の先にきっとつながる未来を描いて、近道なんてもったいない。これからも冒険は続くのでしょう。いつも胸の中で笑う声が迷う心を飛ばして振り返れば近くにいる。どんな時も恐れず舵を切って他の誰かには譲れない。これからも挑戦は続くのでしょう。嵐の夜に弱さを知れば一人じゃ何もできなかった。言葉はいらない、疑いもしない、涙一つ見せないあの日を変えるまで。誰にも奪えない真っ赤な炎。